เป็นเที่ยวนี้ครับเที่ยวต่อไปครับประเภทยาวกลางครับประเภท40ใบพายครับ เที่ยวที่2ครับประเภทสาย A ครับรุ่นที่1ครับหงฟ้ามหาราชรุ่นที่2ผ่านบัวขาวรุ่นที่3สิงห์สวัยครับขณะนี้ครับ เข้าต้นทุนเรียบร้อยแล้วครับเช็คคุณสมบัติครับ ให้เรียบร้อยครับแล้วออกมานะครับ
ครับเรือ30ใบพายเมื่อไปไขว้สายแล้วก็พาย2เที่ยวเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพื่อหาอันดับหนึ่งนะครับเข้าไปอีก2ลำไปในรอบชิง
โอ้โหก็เป็น4ลำเหมือนกัน
รอบชิง4ลำครับ
เหมือนกันแต่เรือกลางเรือเล็กใหญ่ก็เป็น3ลำถูกต้อง
เรือกลางกับเรือใหญ่จะเป็น3ลำ
คือว่าเที่ยวชิงก็มี4ลูก นะครับ4ลูกเที่ยวเดียวจบหรือไง
เที่ยวชิงนะครับ
เที่ยวชิงอ่ะ
เที่ยวชิงก็ สองเที่ยวเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวกติกาไม่กลับประกาศ
งงเลยสองเที่ยวเหมือนกันเพื่อที่เราเอาเวลาไปรวมกับไปเอาเวลาไปรวมกับระยะ500
กับ250
250ด้วย
โอเคครับต้องตามกติกาให้ทันนะครับ
งง
กติกาสากลนะครับ
เล่นตั้งงง
ผมก็ถนัดทางประเพณีนะครับอาจารย์ชิด ครับผลการตัดสินเที่ยวเมื่อกี้นี้ประเภท30ใบพาย ผลออกแล้วครับที่1ครับจักรนารายณ์ที่2อัครมงคล ที่3ครับแม่ย่าจันมีที่4สุวรรณหงส์ครับ ต้องตามให้ทันครับกติกานะครับ
3 4 5 ใบครับผู้หญิง5ใบครับอัครมงคลจากสมุทรปราการ ผสมประสานนางฟ้าปราการนะครับ ลงไปด้วยนะครับ5ใบครับนะ5ใบ
ครับลมเย็นๆต้องใจเย็นๆนะครับนั่งเรือสบายดูเรือสบายสบายครับต้องถึงศรีสะเกษนะครับ สบายจริงครับหนาวเลยครับ หนาวเลยครับเย็นสบายจนหนาวแล้วตอนนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะนะตอนนี้เกือบเที่ยงก็ยังหนาวนะครับ ครับเขากับบรรยากาศเสียงพิณเสียงแคนของภาคอีสานนี่เนี่ยบรรยากาศแข่งเรือแบบ
บ้านๆมันเร้าใจครับ
<laughs> ครับก็ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับทางเมืองศรีสะเกษนั้นตั้งใจนะครับ ที่จะจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับร่วมกับสมาคมกีฬาเรือพายประเทศไทยและร่วมกับ สมาคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ3หัวเรือใหญ่นะครับนะ
ครับร่วมกันประสานงานครับจัดงานนี้ได้ครับ ต้องร่วมด้วยผู้ดูผู้ชมด้วยนะครับให้ความร่วมมือนะครับในการครับเข้าตรวจนะครับตรวจคุณสมบัติหรือว่าตรวจร่างกายครับท่านปลอดภัยหรือไม่นะครับมาเที่ยวงานนี้นะครับปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่าเรามีการตรวจเข้มข้นนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสนามใหญ่ที่พี่ใหญ่อย่างสมาคมกีฬาเรือพายนั้นจัดให้กับพี่น้องชาวเรือหลังจากได้แต่ซ้อม
ชิด มาแล้ววิชิตวิชาญเจ้าของเสื้อสอนไพวาด
โอ้ยคุณวิชาญขอบคุณนะครับเรือสอนไพวาดมีจำหน่ายด้วยนะ
มีจำหน่ายด้วยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ ถอยไพวาดครับ นี่ครับวิชาญครับ
โอ้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยพี่คำลนรับ
โอ้ เอา
พี่คำลนรับรวมเลย พี่คำลน
ครับในสนามนะครับตอนนี้เที่ยวสลับล่องน้ำนะครับในประเภทเรือ 40 ฝีพาย นะครับหงฟ้ามหาราชครับเรือดีจากศรีสะเกษนะครับเจ้าถิ่นครับ เที่ยวนี้จะกลับมาอยู่ในลู่ที่หนึ่งใกล้ชิดติดขอบเวทีท่านผู้ชม ผ่านบัวขาวครับเรือดีศรีสะเกษอีกเช่นเดียวกันครับจะอยู่ตรงกลาง ปิดท้ายด้วยนอกสุดครับเรือสิงห์สวัยครับพิษณุโลกครับ
รายการที่เท่าไหร่แล้วครับพี่โจ
รายการที่ number 9ครับหรือรายการที่ 9 40 ฝีพายในเที่ยวสลับล่องน้ำของสาย
ประเภท
A
ต้องขอบคุณครับวันนี้ครับ วิชาญครับเจ้าของเสื้อนะครับสอนไพวาด โอเค ครับสทวิชาญครับวันนี้ครับมามอบเสื้อครับให้กับทีมโฆษกเป็นเสื้อทีมเทพวชรวิทย์นะครับเสื้อทีมปอนำโชคกับสอนไพวาดให้กับโฆษกครับวันนี้ขอบคุณครับ ครับมาดูเที่ยวนี้ครับประเภทเรือนะครับ เรือยาวครับกลางครับ40ใบพายครับเที่ยวที่2นะครับ
อาจารย์คำรณครับผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมาภาคเรือสนามนี้ผมว่าเรามีเสื้อทีมแทบทุกทีมแน่ๆเลย
แน่นอนครับแน่นอนแต่ผมมามีแน่นอนครับ
ครับทางต้นทุนแจ้งมานะครับให้เรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ บรรจุฝีพายแล้วขึ้นไปตรวจคุณสมบัติเรือเลยครับนะเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็เห็นใจครับนะโอ้อายุอานามขนาดนั้นอาจจะขึ้นลงช้าหน่อยนะครับนะกรรมการก็รอหน่อยแล้วกันนะครับนะเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับรีบไปเลยครับจากสุรินทร์นะครับนะ
เอาไปเลยครับ เที่ยวนี้ครับยาวกลางเที่ยวที่2นะครับมาดูกันนะครับ ระหว่างหงฟ้ามหาราชนะครับผ่านบัวขาวและสิงห์สวัยครับ ต้นทุนนะครับเรียกมานะครับเข้าเทียบทุนเลยครับ ต่อไปก็เป็นขาววงนาวาเทพศักดิ์สิทธิ์และสิงห์ปทุมนะครับตามด้วยยาวใหญ่ก็เตรียมตัวให้พร้อมครับขึ้นไปเลยครับ นะครับแข่งไวพักไวครับ
ครับตอนนี้หันไปที่จุดปล่อยนะครับในจอทีวีนะครับตอนนี้ทั้ง3ลำครับหงฟ้ามหาราชผ่านบัวขาวสิงห์สวัยเข้าสู่จุดปล่อยเรียบร้อยนิ่งแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้เที่ยวแรกหงฟ้ามาเป็นอันดับหนึ่งสิงห์สวัยมาเป็นอันดับสองแต่ว่าเฉือดเฉือนกันประเภทปลายเส้นขนเพราะฉะนั้นนี่เที่ยวนี้ถ้าสิงห์สวัยมี
ครับนิ่งแล้ว
ขออนุญาต
โอกาสชนะหงฟ้า
ออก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 มาแล้ว
ถ้าสิงห์สวัยมีโอกาสชนะหงฟ้าเที่ยวนี้มีโอกาสได้จับเวลากันแล้วไว้พี่น้องแล้วมาเปยออกมาแล้วดูที่ว่าต่างคนต่างเปิดไม่ไปต่างคนต่างปีต่างคนต่างขยำดูว่าตอนนี้ศึกล้างตาศึกล้างตาในนามของทางด้านหงฟ้ามหาราชกับสิงห์สวัยดูที่ว่าผ่านบัวขาวจะเป็นตัวแปรเข้ามายัดเยียดสร้างความปราชัยได้หรือไม่ได้หรือจะสร้างความปวดเสียนเวียนเก้าให้กับทางด้านหงฟ้าและสิงห์สวัยได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างวิ่งมาเปิดขึ้นมาหัวเรือสะบันเกอเสมอกันละจ้า
ครับสมันเกิดเสมอกันมองไม่ออกบอกไม่ได้คู่นี้มันคู่ขี้สูสีเท่านี้เว้ยประเภทยาวกลางยาวกลาง40ไปไปรอบที่หนึ่งลูกที่หนึ่งหงฟ้ามหาราชลุยสองผ่านบัวขาวลุยสามสิงห์เสาไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปว่าแล้วร่องน้ำใดได้ท่านาทีตามว่าหงฟ้ามหาราชจะแซงไม่แซงได้แซงไปแซงได้แซงไปดูที่สามสิงห์เสาไหวไม่ท้อไม่แท้ไรบีจีขึ้นมาตามด้วยผ่านบัวขาวดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับครู่นี้
เอาละครับพี่น้องครับเขาบอกว่าหัวเรือเสมอกันสมันเกินเลยทีเดียวไม่ได้โกหกโกเจ็ดโกแปดหรือว่าโกครับที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเขาบอกว่าในเที่ยวนี้มาก็ด้วยกัน3ลำพายมันอร่อยอร่อยอร่อยไม่แพ้ไม่แพ้โกครับที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเลยทีเดียวเหลืออีก100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายว่าไงว่าไงใครจะเข้าเส้นชอไปกันยอดชัย
เอาละเว้ยสิงห์สวัยเปิดขึ้นมาแล้วจะล้างตาแต่ว่าทางด้านเอาละเว้ยหงฟ้าไม่ยอมหงฟ้าไม่ยอมสิงห์สวัยเริ่มจะแซงหงฟ้าจะแซงหงฟ้าไว้ยังไงหงฟ้าไว้ยังไงสิงห์สวัยได้พิกมาแซงได้ไม่ได้แซงได้
จะแซง จะ หรือไม่ได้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 
แซงได้ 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 โอ้ย
เข้าเส้นชัย
ใช่ มันแซงไม่ได้ไว้
โอ้โหดูครับกองเชียร์ด้านหลังครับเป็นไงครับเสียงใสแจ๋วเลยครับโอ้โห
โอ้โห
กองเชียร์หงฟ้าครับ
เดี๋ยวกองเชียร์หงฟ้าหรือสิงห์สวัย หงฟ้าเลย
แม่ก็ผ่านพ้นไป ในประเภทเรือ 40 นะครับ เที่ยวสลับล่องน้ำ เมื่อสักครู่ เรือเจ้าถิ่นครับศรีสะเกษ2ลำจะมาดูว่าอันดับที่1ครับจะคว้า3แต้มในเที่ยวที่2นี่จะเป็นเรือลำใด อีกสักครู่ครับจะได้ทราบผล
ครับรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวรอผลแป๊บหนึ่งครับและคู่ต่อไปนี้ครับประเภทยาวกลางเช่นเดิมครับประเภท40ใบพายครับเขาวงนาวาเทพศักดิ์สิทธิ์และสิงห์ปทุมนะครับเชิญครับ